สบายดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับทุกท่านบ่ว่าจะอยู่ในประเทศเนาะต่างประเทศบ่าวลีก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเฮาอีกคือเก่าคือเดิมเนาะก็มาพบพ้อกันในคลิปนี้ก็ เนาะหลังจากที่เฮา อ่าต่างบอกเมื่อให้กับสร้างก็เฮาได้กลับมาตื่มพ่อแม่พี่น้องเอ่ย ภายในมื้อนี้หั่นเฮา อ่าเที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่สามแล้วที่เฮาขับรถเมื่อบ้านเวทีหั้นนะเนาะเป็นเที่ยวที่สาม เฮาขนเครื่องขนของมานี่แหละเป็นบล็อกเป็นอิหยังต่างๆที่ว่าเฮาจะต้องได้ อ่าใช้อะนะได้ก่อได้สร้างอะนะ ก็สำหรับคลิปนี้เฮาก็ จะพาพ่อแม่พี่น้องเนาะไปเบิ่งทางสร้างเพิ่นเฮ็ดพร้อมว่าสร้างเพิ่นจะเฮ็ดได้ส่ำใดหลายส่ำใดนะเนาะ ก็สำหรับเที่ยวนี้ก็ เต็มกระบะเนาะก็คือมีบล็อกอยู่ร้อยก้อนแล้วก็มีปูนอยู่สองกระสอบแล้วก็มีทรายอีกสอบหนึ่งเนาะ แล้วก็มีสังกะสีอีกสามแผ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าเพราะว่า เฮาได้เกาะออกไปแล้วมันบ่พอนะเฮาก็เลยซื้อมาเติมเนาะสังกะสีสามแผ่น แล้วก็ส่วนว่าปูนกับทรายนี่น่าจะยังบ่พอเทื่อเพราะว่า อ่า เฮาจะเอามามันก็มาบ่ได้เนาะรถเฮามันหนักแล้วนะ มันโตนปลายแล้วเนาะเฮาก็ บ่อยากอันน่ะต่างหลายนี่เฮามา เที่ยวตะกี้พ่อแม่พี่น้องแบบเวลาขึ้นดอยเนาะ เวลาขึ้นดอยเราอันทางนี้มันจะต่ำลงอะนะเฮาต่างหนักเลยเนาะแล้วมันไปเกาะใส่ เกาะใส่ก้อนหินหรือว่าขี้ดินนี่แหละเพราะว่าทางเขตเฮามัน บอนรถเหยียบหั่นมันจะลุบลงเนาะทางนั้นก็ลุบลงแล้วบอนกลางๆมันจะสวดขึ้นอะนะแล้วเวลาบวกกับเวลาที่อันเฮาขึ้นดอยเนาะทางท้ายมันก็จะต่ำลงนี่ เกาะปลายรถเนาะเกาะฮอดพี่แหละ เฮาเบิ่งตะกี้เนาะ เกาะฮอดพี่ ปลายรถคดเนาะ ก็บุกหนักเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคสำหรับ อ่าเมื่อในสุดนี้เนาะสร้างเพิ่นจะเฮ็ดได้หลายส่ำใดก็ไปติดตามรับชมไปให้กำลังใจอ่าเฮาพร้อมๆกันเนาะ โอเคเนาะตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดเฮือนเพิ่นอีกคือเก่า สบายดีที่
สบายดี
เอ่อสุกสุกกับสนไปทางใดละ
ไปซอกหน่อ
ไปซอกหนอ
โดย
หนอมันหยัง
กินแกงกิน
บ่หนอหยังหนอบงอ่ะหนอมันหยัง
หน่อไม่เหี่ย
หนอไม่เหี้ย
โดย
พายกเถอะเอาปากก่อนปากแกะเสียก่อน ข่อยมัดบักหลายเด้เพราะว่าทางมามันลำบากแน่ ถ้าบ่มัดหลายนี่ตกหมด ผู้ตะกี้เห็นด้วยซั่น ลาบ่มาคนล่ะ
นอนแล้วเด้
นอน ป้าบ่คำเดือนอนแล้ว
ปาดยางหู
โอ้ปาดยางติ แม่นเอาปาดยางอยากนอนเลยเนาะปาดตอนคืน
ปาดยางตุ้ยบ่ไปมันยานพี่มันเข้าตาย
โอ้ <laughs> แม่นผู้ใดตาย
อันนี้เพื่อนเราเนี่ย
ตายมื้อใด
แซมมือซื่นโอ้
โอ้สามมื้อคนเฒ่าแล้ว
บ่เท่าเทื่อ
คนเฒ่าเทื่อ
ลูกสามคนสี่คน
เออเอาไปเลยที่
แม่บ่ได้นอนเฮือนใหม่หรอก
ได้ที่ ฮะ
ยัด
เจ้าของเฮือนนี่น่ะ
เออ โดยโดย
มันเมียเราติ โอ้กำลังเฮ็ดเฮือนเนาะ กำลังเฮ็ดเฮือนบ่ได้ตัดหลังคาเทื่อ เพิ่นป่วยติ
เพิ่นเจ็บได้แต่สองวันซื่อ
น่ะ
ว่าเจ็บปวด
เป็นมันหยัง
บ่ฮู้
ความดันความหยังติ
หายใจบ่ออกเลย
โอ้หายใจบ่ออก อืมๆ เอาเถอะก่อนเนอะนางเนอะมันหนักเนอะ สังกะสีบ่พอเฮาเอาขนมาเติม บ่ใส่เด้อสังกะสี
ใช่เด้อ
บ่ใส่เด้อในเนาะ จะให้อ่าเบิ่งนำกันที่นี่สร้างเพิ่นก่อทางนี้เกือบจะสำเร็จแล้ว แล้วก็ทางนี้เพิ่นก็ตั้ง
อ่าสร้างแกเสือไหม สมาหาสร้างไหม
<laughs> ทางนี้ก็ นี่เพิ่นก็ ตั้งวงกบแล้วเนาะ โอ้ยโทรศัพท์เนาะผู้ใดเนาะโทรมา ฮัลโหล อ่า เออเงินเข้าแล้วแต่อ้ายบ่ทันเนี่ยยังมีเวียกเนอะขับรถอยู่นี่ อืมบ่เดี๋ยวตอนแลงสิโอนให้ อืม มีได้ส่งบัญชีมาป้าไปเนอะ อ่าอ่าอ่า เพิ่นโอนเงินมาเนาะให้เราโอนให้ โทรมานำ แหมเบิ่งฝีมือสร้างเนาะ โอ้บ่ธรรมดา แก่เสือใส่เลยสร้างนี่ อ่ะ ก็ ทางนี้ก็ได้หนึ่งสองสามสามก้อนเนาะ
ทางโคตรรอแท้สู่ทางได้ยังไง
ฝีมือสร้างลานี่ปานนี้สุด
ฮ้อนฮ้อนไกลแกเสือเลยสั่งหน่อย
<laughs> ฮ้อนโพดเนาะอากาศฮ้อนช่วงนี้นะ
การเมืองลาวนี่ฮ้อน
ฝนบ่ตกก็แบบนี้แหละถ้าฝนตกก็ตกหลายโพด ทางนี้เพิ่นก็ ก่อขึ้นมาแล้ว อ่า น่าจะสำเร็จก่อมื้อนี้นะ แล้วบ่มื้อนี้ก่อ
ยังหน่อยนึง
ยังหน่อยนึงเนาะ ถ้ามือผสมปูน ท่านก็ ไปลุบๆ โอ้คักได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย คอนี่โอ้บ่ธรรมดาพุ่น เรียบชิบเลยเนาะ
นี่เขาวันจันทร์
งามงามงามสามีโอ้ฝีมือมาตรฐานเนาะ
เดินมันช้างเนี่ย
<laughs>
เขาขอไปเดินเดินกันไหม
ไปเที่ยวเข้าไปในให้เพิ่นเลย ทางนี้เพิ่นก็ก้อนหนึ่งสองสามสี่ สี่ก้อนเนาะ แล้วก็ถ้ามัน แห้งก่อนเราจึงก่อขึ้นเติม เพราะว่าถ้าว่าเราก่อขึ้นสูงแล้วมันมันล่มเนาะถ้าว่ามันบ่แห้งนะ ทางเทิงเพิ่นก็ใส่เพียกเนาะ ใส่เพียกเพื่อว่าให้วงกบมันซื่อเนาะ ให้บานเนาะ วงเนาะตัวนี้มันวง ให้วงมันซื่อเนาะเวลาเราใส่บานจึงสบาย กึ่งลงหั่นก่อนก็ได้ อ่า
ต้นไร ต้นไรปลูกตายทั้งเดียว ต้นหน่อยหนึ่งที่ดูมันงาม
เดี๋ยวเนี่ย
เออ <laughs> มื้อนี้มีเด็กน้อยมาช่วยคนบอก โอ้คักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ ไอ้ที่ เป็นอะไรฝานี่งามบ่
งาม
งามเนาะ
โดย
<laughs> มักบ่
มัก
มัก
โอ้มักเลยตายโอ้
มักที่สุดเลย
<laughs>
มักเลยโอ้ตาย
ไอ้ที่เจ้าก็อยากเฮ็ดแบบนี้บ่
เนี่ย
เจ้าก็มักบ่อยากเฮ็ดอยากได้บ่แบบนี้น่ะ
อยากแล้ว
อยากได้เนาะ
โดย
อ่า
ตั้งแต่แม่โอ้ตับถึงนี่
<laughs>
นิ่งเลย
คักเนาะโอ้พุ่นคักแล้วมาตรฐานแล้วมัน
ตับตรงนี้เอ็นคือ
มาตรฐานแล้ววันนี้เนาะไอ้ที่เนาะ
เอ็นนะ
โดย
มันปูนี่ปูตากะโล
ยังปลูกปลูกยังปลูกกระเบื้องเพิ่นมาสร้างคนนั้นยังปลูกกระเบื้อง
เรื่องโบกทาสีพร้อมแห้งงามทั้งคัก
อืม
<laughs>
เอ็นถึง
สร้างสร้างคนนั้นถ้าว่าปูกระเบื้องโบกโบกก็คือซาบเนาะซาบแล้วก็ทาสี โอ้ถือว่าสมบูรณ์เลย โอ้งามสุดเลยแต่เฮ็ดแบบนั้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สร้างอื่นบ่บ่งามบ่แหละ
<laughs> ขึ้นกระบุงยกตัวเองนี่บ่ขึ้นเลย ถ้าบ่แม่นคนอื่นยกนะ <laughs>
สร้างคนอื่นนี่แล้วล่ะ นี่นะคำละ
ทางนี้ก็ได้หนึ่งสองสามสี่ห้า
ฮัลโหลจะเปิดแล้ว
โอ้เดี๋ยวกันแน่แล้วกันแน่
ห้าก้อนแล้ว
มาแล้ว
มันหมอยหมดกัน
มาบนละ
เนี่ยมันมาบึงมงบึงยามกันทีก็ได้ลงเครื่องหนึ่งเดียว มือที่สามเนี่ยมาซ้ำอย่างนี้
มือที่สาม เคลียร์มีสองมือ
สองมือไปแล้ว
บ่แล้วเนาะ สร้างมันก็ต้องประมาณสามมือ เพราะว่า มันเป็นอะนะงานปูนอะนะเนาะ ถ้าเราต้องได้รอถ่ายมันแห้งอะนะ ก็ ถูก ใส่ปูนจนสุดเลย คือเฮ็ดคักแท้วันนี้ สีมือเด้อพ่อแม่พี่น้องอันนี้ เสานี่บ่ซื่อแน่เนาะ
นั่นแหละเสามันบ่ซื่อเขาก็เลย
เราตัว
อืมใส่เพียกเอา
ว่า
ตัวตัวขอบไหนครับ
ใส่เพียกมันนั่น ตัวนี้
พอเสา
ส่วนนี้เขาก็โบกเอา
ตัวนั้นอ่อนๆ
อ่า
ตัวนี้
พอเสามันเป็นเสาไม้เด้มันก็ ธรรมดาแหละบ่ซื่อเนาะ
ตัวคนน่ะใช่คนน่ะ
ถ้าเป็นเสาเหลี่ยมคือตัวนั้นนี่ซื่ออยู่ ก็คือตัวนี้นี่
เขาหัวตัวเขา
แข็งแล้วมึง
เออ จะต้องเลย
ได้แล้ว มันบักคนในโซ่ ไม่เป็นไร
รถเขาก็เอามาได้แต่ห้อยห้อยก้อนห้อยก้อน ต่างหลายก็บ่ได้
คนนึงก็หมดแล้วแค่
对对。
เพราะมันนึงได้สามร้อยสี่ร้อยก่อนขึ้นเลย เนี่ยมันแค่ห้อยไว้บึดนึงก็หมดโอ้แล้วนะ
ต่างต่างมาส่งเที่ยวได้ค่ำเลยเดี๋ยวนี้สามโมงแล้วบ่ายสามแล้ว สิฮอดบ่ายสี่นี่ คนบอกบ่ทันสร้าง ยอมพอเส้นทางมันอันนั้นโพด
ดีหมด
ทางดีหมดนั่นล่ะ <laughs> เหลือแต่ทางบ่ดี เราได้ก่ออยู่หนึ่งด้านสองด้านสามด้านสี่กระบอนประตู
แล้วพวกช่างปูนะ เอาปูน เป็นน้ำ
ป้าเจ้าก็สองก้อนได้เนาะ เท่าน้อย <laughs> หลังคาก็ต่อออกมาเนี่ย บอนเหลื่อมๆนี่แหละอันต่อไม้นะ อ่าทางบ่เหลื่อมปานใดตัวนี้เป็นตัวเก่า ประมาณนี้ โอ้คักได้พ่อแม่พี่น้องสร้างเพิ่นเฮ็ด เดี๋ยวไปจับเอาขนมมาใหญ่ อ่าทีมงานคนบอกก่อน คนบอกแล้วมาขนมเน้อ ที่ยายขนม ทางนี้น่าจะประมาณจะก่อนสามารถ
ประมาณหกก่อนครับ
หกก่อนเนาะ
นี่
สี่ห้าหกหกก่อนแล้วพอสิ
นี่นะ อืม
สูงสูงโพตึมก่อนหนึ่ง
นี่หกไหมนะนี่ห้านี่ได้ไหม หนึ่งสองสามสี่ห้า
หกโล
หกแล้วเนาะ
อ่าหกกับก่อนนี้เอาดูตึมก่อนหนึ่งสำนี้แม่น
เจ็ด
อ่า
โอ้
ต่อมาเจ็ดก่อน
เปื่อนที่
ปะปะมันแห้งค่อยก็ตึ ได้เฮือนแบบ แน่นหนาถาวรนั่นแหละบัดนี้นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก่อบล็อกหมดหลังแล้วบ่มี อ่า ฝาไม้เหี้ยหรือว่าฝากระจาดแล้วบ่มีแล้ว มีฝาบล็อกหมดตอนนี้เนาะ ก็ถือว่า ได้สมใจของการรอคอย ของเวทีเนาะ ความจริงนี่ครั้งนี้เฮามาเฮ็ด ซักซ้าหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาก็ยอมรับเนาะเพราะว่า พุ่นแหละผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นส่งเงินมาตั้งแต่สองเดือนก่อน สุดทมิตที่เพิ่นส่งมาหั่นเฮาจิมาสร้างให้เพิ่นแต่ว่าเพิ่นหั่น คลำอะนะเพิ่นบอกกับเฮาน่ะว่ากำลังซักข้าวไห้เนาะ เฮาก็เลยโจะไป แล้วกลับมาเทื่อที่สองก็คือ ฝนตกเฮามาบ่ได้เนาะ ก็เลยโจะอีกจนฝนเซา ใส่ไม้เจาะนะ ก็คือเขาจะเอาเหล็กใส่นี่เนาะเพื่อให้ ยึด ยึดกันไว้อันนะ ทางนี้ตัดบล็อก โอ้ ระวังได้เจ้าว่าเสียวเจ้าว่า ใส่เหล็กแบบนี้เสียบลงไป โอ้คักแบบนี้ ยึดกันดีเนาะแบบนี้เนาะ
แม่นละ
อืม นี่ เราจะใส่เนาะประมาณสองก้อนก็ใส่อันหนึ่งสองก้อนก็ใส่อันหนึ่งเหล็กตัวนี้ เพื่อให้มันยึด กับเสา แล้วแล้วติ แล้วแหละคนบอก
นั่นปูน บาทน้ำมันขนในบาทน่ะ
<laughs> มาบัดนี้นะมารับรางวัล <laughs> เออ เอา ผู้ละจะก่อนเด้อสองสี่ ห้าก้อนเอ้าผู้ละห้าก้อน โดยป้าโทเหงื่อย่อยเลยเนาะเจ้าเนาะ สามก้อนสี่ก้อนห้าก้อนเอาเลย โดยขอบใจเน้อ มาช่วยคน เอาเลยเจ้า จะก่อน
อืมขอบใจ
จะก่อนนะสี่ก้อนเดียว
สี่ห้าหกเจ็ดโอ
หกเจ็ดผู้นั้นเด้อที่ลูกเจ้าอะ
อืม
เอาซะนะ เอา
มากับเขาเลยทั้งว่าต้นเขาแล้ว
<laughs> เอาอีกที่ เอาไว้ให้ลูกเจ้าเด้อ เอาไว้สุกสดสนเด้อ
ใจ
เออ เฮ้ย เอา
ให้สร้างคิดกับเขาเด้อ
อันได้ยินสร้างบ่มักไปสั่งขนม
มาก็เขา
<laughs>
วันน่ะต้องเขา
อ่ะ
อันนี้
สร้างหากับเขา
ได้ยินว่าสร้างบ่มักว่าสั่งขนมอยู่นี่เอาป้านี่เด้อสร้างเด้อเป็นกันเองเนาะสร้าง ทีมงานป้านี่เด้อสร้างวาดสร้างละ ขนมมันนี้เอามา แก็บไง กะเนาะ สำหรับ อ่าครั้งนี้เฮามาก็สร้างเพิ่นก็ได้เฮ็ดหลาย หลายพอสมควรเลยเนาะ เฮาไปตางเฮาไปตางบอกมาเที่ยวนึง <laughs> สร้างเพิ่นเฮ็ดได้ส่ำนี้เนาะ ก็คือบอกก็จิหมดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาเอามาเทื่อละร้อยหั้นน่ะมันเอามาหลายบ่ได้รถเฮามันบ่แพ้เนาะมันหนักแฮงหั้นน่ะเฮาก็ตางมาเทื่อละร้อยได้สองเที่ยวก็คือสองร้อยก้อน ก็สิได้ไปตางตืมแต่ว่ามื้อนี้น่าจะบ่ทันแล้วมัน มันแรงแล้วนะประมาณตอนนี้ก็บ่ายสามบ่ายสี่บ่ายสี่แล้วนะ ถ้าว่ากลับไปกลับมาก็พอดี อ่าเกือบๆอ่า ตีหนึ่งเนาะเออประมาณหนึ่งทุ่มเนาะ ประมาณหนึ่งทุ่มพู้นแหละจึงจะฮอดพี่นะมันก็มืดแล้วเฮ็ดก็บ่ได้แล้วแหละ เดี๋ยวนี้เฮาก็รอท่าให้สร้างเพิ่นก่อนี่แล้วก็ จะพากันกลับเฮือนพร้อมกันเลยเนาะ อ่า
ช่วยนี่ช่วยหน่อย
อ่า
มาช่วยนี่ช่วยหน่อย
โดยนั่นแหละ
เออ
ไปยังมา
งาน โอ้ก็เมื่อเวียงขึ้นมา
ไปเวียง
ก็บอกเออกุหลานโต เออพ่อแม่เขาก็ มาเบิ่งแม่บ่อายมาเจ็บ
เป็นยังไง
อืมเจ็บนักอืม
ไอ้เสียงละสบายดีไอ้
เจ้าสบายดี <laughs> สบายดี
เปลี่ยนยังว่าข้าวสารติ
เจ้า
อ่า
กระสานเปลือก
เป็นมาอย่างเมียเจ้าเป็นยัง
ก็เป็นพยาธิมยานาปรากฏการณ์ปีกายมหาปีนี้นี่แหละ
อืม ได้ไปห้องหมอบ่
บ่ได้ไปได้มาไม่หยัง
บ่ได้ไปห้องหมอ
ห้องหมอก็ไปแล้วเขาเจ้าว่าว่า ขาดเลือดว่าซั่น
อ๋อขาดเลือด เฮา
ซอกเลือดใส่
เฮาก็บ่ได้ไปเยี่ยมยามเจ้าโดนเนาะ
เจ้า
บ่ค่อยเห็นอยู่เฮือนน่ะเจ้าไปทางใด
ก็ <laughs> บ่นึงเมื่ออยู่เวียงพุ่นเฮ็ด ล้อเสาหันแหละ
อืม
เออ
ไปส่งรับจ้างเนาะ
ล้อละตัว เจ้า
อืม มื้อหน้าสิไปเล่นหาเด้อ
เจ้า
มีเวลาก่อน <laughs>
ไป แล้วก็ทุกอยู่หั่นโอ้อยู่นี่
โอ้ เนาะก็สร้างเพิ่นก็เนาะ เฮ็ดได้ประมาณนี้สำหรับ อ่าเทื่อนี้นะเนาะเฮาก็ โอ้ฝีมือการก่อบ่ธรรมธรรมดาเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถือว่าคัก นะ ถือว่าสิลิฟเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสำหรับ คลิปนี้เนาะเฮาก็จะเอาไว้ประมาณนี้ก่อนก็ให้พ่อแม่พี่น้องเนาะมารับชมนำกันก็คืออ่าตอนนี้สร้างเพิ่นก็ก่อได้น่าจะเกือบๆครึ่งนึง เกือบๆครึ่งนึงแล้วเฮาต้องได้รอท่าให้มันแห้งเพราะว่า อ่างานปูนหั้นนะเนาะถ้าว่าเฮาจะก่อขึ้นสูงบัดเดียวเลยนี่มันมันบ่ได้เนาะมันมันเกลือนหั้นนะเฮาต้องเฮ็ดไปรอท่าไปเนาะ อ่าสำหรับมื้อนี้เฮาก็ได้ไปขนบล็อกกันสองเที่ยวด้วยกันเนาะ กลับไปเอาอยู่เมืองเฮาพุ่นน่ะแล้วก็ขี่ขึ้นมาเนาะ เอากลับไปเอาเที่ยวทมิตก็คือมาส่งสร้างเนาะต่างไม้ต่างหยังมาเที่ยวที่สองกลับไปเอาบล็อกมาแล้วก็เที่ยวที่สามกลับไปเอาบล็อกมาเติมเนาะก็คือต้องได้ไปเติมเที่ยวนึงแต่ว่ามื้อนี้น่าจะบ่ทันแล้ว เป็นมื้ออื่นเนาะเฮาจึงก็มาอ่าก่อสร้างกันเติม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบใจเนาะทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจเฮาเนาะก็ขอให้ทุกคนจงอยู่ดีมีแรงอยู่ดีมีสุขเนาะร่ำรวยสุขภาพร่ำรวยเงินทองนอนหลับขอได้เงินหมื่นนอนตื่นกะขอได้เงินแสนแบนมือกะขอได้เงินล้านเนาะสาธุโอเคแล้วพบกันใหม่เนาะในคลิปต่อไปส่วนว่าจะเป็นคลิปใดและอยู่ไสก็อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเก่าคือเดิมสำหรับคลิปนี้เฮาขอตัวลาไปก่อนเนาะแล้วพบกันใหม่สบายดี